どうして楽のよ。欲しいものなら全部手に入れた。
เอาแล้วก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้พี่ก็มาอยู่กับดินสอแห่งความเร็ว กับเจ้า F-104 Starfighter นั่นเอง F-104 Starfighter เป็นผลงานของ Clarence Kelly Johnson วิศวกรชื่อดังของ Lockheed ซึ่งตอนนั้นเขาได้มีการพูดคุยกับนักบิน US Air Force เกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาในสงครามทางอากาศในเกาหลี โดยเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นนวัตกรรมทั้งในด้านการออกแบบและความเร็ว โดยได้รับการพัฒนาครั้งแรกเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงประสิทธิภาพในเวลากลางวัน โดยคำนึงถึงความเร็วเป็นหลัก Starfighter เริ่มต้นการผลิตที่โรงงาน Skunk Works อันโด่งดังของ Lockheed ในปี 1952 เพื่อต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงยุคใหม่ของโซเวียต เครื่องบินรุ่นนี้จะประกอบด้วยโครงเครื่องบินที่เล็กที่สุด รวมกับเทอร์โบเจ็ตที่ล้ำหน้าทางเทคโนโลยีที่สุดในขณะนั้น เพื่อสร้างฐานของเครื่องบินรุ่น F-104 ต่อมามันได้กลายเป็นเครื่องบิน F-104 ในปี 1953 กองทัพอากาศสหรัฐแสดงความสนใจในโครงการนี้ และเสนอให้เปิดการแข่งขันกับ Lockheed และบริษัทอื่นๆ เพื่อผลิตเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงลำใหม่ โดยจะพิจารณาจากประสิทธิภาพเป็นหลัก และ Lockheed ชนะการแข่งขัน และได้รับอนุมัติให้ผลิตเครื่องต้นแบบได้ 2 เครื่อง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1954 มันได้ขึ้นบินเป็นครั้งแรก แม้ว่าจะมีการกำหนดติดตั้งเทอร์โบแฟน General Electric J79 แต่เนื่องจากเครื่องยนต์มีไม่เพียงพอ จึงได้นำเครื่องยนต์ต้นแบบมาจับคู่กับเครื่องยนต์ Armstrong Siddeley Sapphire ของอังกฤษรุ่นที่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งเรียกว่า Wright XJ65 W6 จนกว่าจะมีเครื่องยนต์ชุดแรกให้พร้อมใช้งาน อย่างไรก็ตาม เครื่องบินลำนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้าง ส่งผลให้ต้องใช้เวลาพัฒนานานถึง 4 ปี เมื่อสิ้นสุดโครงการ YF-104A ซึ่งมันก็คือรุ่นก่อนการผลิต มันได้ถูกสร้างขึ้น 17 ลำ และทดสอบ และนำไปใช้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะสังเกตเห็นได้ใน F-104 ในปี 1958 ในที่สุดเครื่องบิน F-104 ก็พร้อมส่งมอบ โดยมีความแตกต่างจากต้นแบบในบางประการ เช่น ลำตัวเครื่องบินที่ยาวมากขึ้น รวมถึงการติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric J79 GE3 ที่ให้แรงขับมากสุดถึง 14,800 ปอนด์ ตั้งแต่เริ่มการผลิต F-104A เนี่ยก็ได้ทำลายสถิติต่างๆ มากมาย โดยเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทำความเร็วได้ 2 มัคเป็นลำแรก และก็ยังทำลายสถิติทั้งความสูงและความเร็วของรุ่น F-104A และ 104C ตามลำดับ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมปี 1958 พันตรี ฮาวเวิร์ด ซี จอห์นสัน ได้สร้างสถิติใหม่ด้วยเครื่องบิน F-104 ของเขาที่ระดับความสูง 91,243 ฟุต หรือประมาณ 27,810 เมตรเลยทีเดียว และในอีก 11 วันต่อมา เครื่องบินอีกลำก็ได้ทำลายสถิติความเร็วที่ 2,258 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในเวลาอันสั้นเครื่องบิน F-104C ลำใหม่ก็ได้ทำลายสถิตินี้ลง โดยทำความสูงได้มากถึง 31,515 เมตรเลย ในช่วงทศวรรษที่ 1950 เครื่องบินรุ่นนี้มีรูปร่างคล้ายกับที่สื่อคาดหวังไว้ ด้วยลำตัวของเครื่องที่ยาวเหมือนดินสอ และปีกที่สั้นอันคมกริบทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สะท้อนถึงยุคของการบินในอวกาศและนิยายวิทยาศาสตร์ ปีกของมันยังถือเป็นส่วนที่มีเอกลักษณ์ที่สุดบนเครื่องบินลำนี้ นอกจากนี้ลำตัวของเครื่องบินก็มีความยาวอย่างมาก เพราะใช้เครื่องยนต์กับถังเก็บเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ทำให้กินพื้นที่เกือบทั้งหมด แม้ว่าปีกของมันจะช่วยให้มันบินได้เร็วกว่าเสียง แต่ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน เพราะปีกของมันคมมากๆ เลยต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเวลาเจ้าหน้าที่ทำการซ่อมบำรุงตรงจุดนี้ ในขณะนั้นมีประวัติการเกิดอุบัติเหตุ และสูญเสียนักบินของ F-104 อยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าเครื่องบินลำนี้จะมีการติดตั้งที่ดีดตัวก็ตาม เนื่องจากว่ามันมีความเร็วสูงถึง 2 มัคจึงเชื่อกันว่าที่นั่งดีดตัวไม่มีเวลาเพียงพอที่จะผ่านส่วนหางในสถานการณ์ที่ต้องดีดตัวขึ้น ดังนั้นจึงได้ติดตั้งที่นั่งดีดตัวลงด้านล่างแทนที่เรียกว่า Stanley C1 ลงในเครื่อง F-104 รุ่นแรกๆ แม้ว่าเนี่ยจะเป็นแนวคิดที่ดีและอาจจะได้ผล แต่ C1 ก็ถือเป็นอันตรายอย่างมากในกรณีที่เครื่องบินต้องดีดตัวในระดับความสูงต่ำเช่นกัน หลังจากการนำที่นั่งดีดตัวของ Stanley C2 มาใช้ มันก็ล้มเหลว ในที่สุดปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขด้วยการนำระบบดีดตัวของมาร์ตินเบเกอร์มาใช้โดยเฉพาะในเครื่องบิน Starfighter ต่างประเทศ ท้ายที่สุดแล้วมีการผลิต F-104 ออกมาประมาณ 153 ลำ โดย 26 ลำเป็นรุ่น F-104B แบบ 2 ที่นั่ง F-104 ประจำการในกองทัพสหรัฐเป็นเวลาสั้นๆ ก่อนจะถูกส่งไปยังหน่วยป้องกันภัยทางอากาศแห่งชาติ ซึ่งบางหน่วยก็ถูกส่งไปยังหน่วยงานต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จในการเข้าประจำการ ยังไงก็ตาม การสู้รบครั้งแรกของ F-104 ไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่งสงครามเวียดนาม และถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกได้แม้แต่ลำเดียว แต่มันก็สามารถป้องกันไม่ให้มิกเข้ามาสกัดกั้นเครื่องบินของฝ่ายพันธมิตรไว้ได้ โดย F-104 ประจำการในปี 1965 และอีกครั้งในปี 1967 ถึง 1969 จนกระทั่งมีการนำ F4 Phantom II ซึ่งมีขีดความสามารถมากกว่าเข้ามาแทนที่มันนั่นเอง นับเป็นการสิ้นสุดการประจำการอันสั้นของ F-104 ดินสอบินได้ของเราในวันนี้ ใน War Thunder เนี่ยนะ F-104 เป็นเครื่องบินที่พี่ชอบมากอีกลำหนึ่งเลยล่ะ แล้ววันเนี้ยเราก็เข้าไปใช้ความเร็วของมันให้เป็นประโยชน์กันเลยดีกว่า โอ้ย ดูเครื่องบินเลนนี่สิ ไม่น่ากลัวเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีพี่เอาไอ้เหี้ยเหี่ยวกูแดงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าพีเอลเด้งอ่ะ
ไอ้เหี้ยนักบินชั้นต่ำ
มาแล้วพี่จะได้
มาแล้วนี่คือ
เสียงเพลง
ว้าว อุ้ยแบนชีไม่ใช่แบนชีนี่หว่า F3H นี่คืออะไร
สับเอ็ด
<laughs> ตามกูทันเหรอ
เดี๋ยวระวังแอร์ทูแอร์
เฮ้ย สิ่งใดที่จะ
Surprise, motherfucker.
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยหลบหลบ
อ้า วไม่ตาย <laughs> ได้นะ
ไปลูกแล้วไป
Let's give the people what they came for.
ลูกแล้วไป
ว้าว เอ้ยคุณปีกแน่กับลำตัวยาวๆนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรอุ๋งอุ๋งซีไลออนเย้ไอ 104C เฮ้ยโอ้ยบินโคตรเท่เลย
25K
104C ไงโอ้โหเตือนแนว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 
บวงแน่
แนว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 
เนี่ยไปขับห่วง
วู้ ไอ้โคตรเท่
ไม่ดี
ก็ไม่ต้องไป turn กับมัน เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง turn กับมันปล่อยแม่ง turn เราก็บินหนี
เอาด้วยขอเคี้ยวโดริโตหน่อยฟิว Fox 2ไปไหนแล้ว
เฮ้ยผมไต่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยคุณกาย
โดนกู
ว้า
ฮะ
ว
เฮ้ยล้านเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยแย่คิวแย่คิวแย่ต่อหน้าต่อตาเลยกูมีคลิปกูมีคลิป
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเครื่องผมน้ำมันหมด
อ้าว อ้าวนอนกลับเลย
เฮ้ยดูไอ้เจ้านี่ stream snipe คนอื่นแล้วยังมาแย่งคิวเจ้าของ clan อีกโอ้โห
เอ้ยใครไม่มี
And I hope you're watching.
ไก่
อย่างน้อยคุณกายก็อยู่สูงนะ
ไอ้ บินมากูดูน้ำมันเรียบร้อยเลย
Fox 2
ยิงมาแล้วเมื่อกี้
สักกระดูน Oh my god so cute ว้าว
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไอ้น้องเครื่องบินที่ดีสุดในโลกไอ้เหี้ย what the fuck เฮ้ยเครื่องบินก็ดีอยู่นี่หว่านักบินเวียดนามที่ยิงไม่ได้คิวนี่ skill issue ป่ะครับ
ก็
เออนะ
อย่างนี้เปล่าวะ
ไหนลอง POV นักบิน first person ด้วย โอเคเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะว่าเครื่องบินเนี่ยเฮ้ยมัน turn มาแล้วมัน
ฮิตฮิตฮิต
ปีกแตกปีกแตกล่วงมันอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
มันหิวคิวอะ โอ้ยเริ่มโอ้104เต็มเลย
เฮ้ยใครใครอยากเป็นเดอะสตาร์เท่านั้นแหละน้อง
สารเคลือบหัว missile M9B โคตรกระจอกเลยเหี้ย
เฮ้ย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  เมื่อกี้พี่ยิงโดนไปทั้งสองลูกเลยนะเว้ย
โอ้โหเหนือกว่าเอ็มแรมอีก
อัตราการยิงโดนวันนี้นี่ M9B 100% นะ M แรมยังศูนย์อยู่นะ
ก็วันนี้ไม่ได้เล่นเอ็มแรมนี่
เฮ้ยอย่าพูดสิบอกเขาทำไมเราโถ่เฮ้ยทำไมคุณไก่ ไม่เข้าใจเลยโอ้โห ไหวพริบมาน้องไหวพริบ แล้วจะไปบอกคนดูเขาทำไมโอ้จบแล้วคุณตัดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปัดไม่ได้มันเธอดีกว่า
เร่งความเร็วก่อนเร่งความเร็วก่อนน้อง
เพจหมุนมาแล้ว
ลุงคิวผิด
AGM
เออ AGM ได้ไงวะ
เออ
จากไหนวะเนี่ย
Fox 2โอ้โหมีแฟลร์ด้วยไหม
เฮ้ย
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 แป๊บ ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันจังเว้ย
เบิร์ด
เฮ้ย
เอ้ยไม่สิ่งที่เรียกว่าปีกระเบิด
มัน เข้ามาใกล้เรื่อยๆ เข้ามาใกล้เรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ย
เออ
Why are you running?
เชิญเชิญ เชิญ
Why are you running?
โอ้ก็รู้ว่าจะเครื่อง
เออผมยิงไม่ได้นะ
เฮ้ย
เสือกเฮ้ย
เออโดนโดนโดนโอเค
สวยสวยสวย
ร้องเลย ร้องเลยเจ้าแห่งความเร็วไอ้เหี้ย
เจ้าความเร็วโดนมิกกี้เป็ดไล่เหรอ A32B ดีกว่า
เริ่มด้วย
เสียไอ้ซู25K 25แบตเตอรี่มันเท่านี้เองเหรอเนี่ย
ไม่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 
ปีกแตกไปแล้ว
คุณแป๊บตาย
Aircraft destroy ไหนอะอ๋อเนี่ย
รอคนแป๊บ
เอเทนฐานเกิดวะเฮ้ยอย่างนี้ต้อง ออกว่าพี่เนี่ยลดความเร็วไม่ได้แล้วตอนนี้ฉันหยุดไม่ได้เอเทรน
ฉันหยุดไม่ได้ฉันหยุดไม่ได้
เฮ้ยปรืดปรืดปรืด
ว้าว
ไมดาลิน
เฮ้ย F8 Stingray
F8 Stingray
โอ้ยไม่ตายเว้ย เพียงแต่โดน F8E ไล่อ้า
โอ้25ก็มาโอ้เยอะเลยคุณแป๊บ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ชิบะมันยิงมาแล้ว
โอ้ เฉียวปี มิลานมามิลานมา
ฮึบ อ้า ไม่ตายเว้ย
นะนะนะ
โอ้เชต
8U6 นาฬิกายิงมาแล้ว
ไหนดี
แตก
ลาก่อนครับ
ไหนดี
ว้า
นี่กระโดดถีบ
โอ้โหแม่งเลี้ยวธรรมดาก็หลบได้แล้วเหรอเนี่ย ไป4 5ยืมแรงหน่อย ยืมแรงหน่อยสวยขอบใจมาละ <laughs> ไอ้ยืมแรงสุยี่มา <laughs> ขอบใจ
แล้วผมล่ะ
เอ้า
<laughs>
<laughs>
มาแล้วนะศัตรู missile มาแล้วนะยิงอะไรมาวะนะมิลาดมาจิกตายแน่วันโฟ
มาท่า
บักเรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวโอดีงานเนี้ย
กูตาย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 กูโดนมาท่า อีเจ็ค
เอาคุณแป๊บโดนเพื่อนยิง เนี่ยคุณแป๊บโดนเพื่อนยิงเฉย
<laughs> ยูบีจ้า
มึงคิดว่ามันจะทำให้มึงปลอดภัยมากสินะไอโรแลนด์รอบสนามบินมึงอะ
จริงแล้ว กูติดสินบนโรแลนด์ลำนั้นไปแล้ว
เอามันเลยรูดมันเลย
เรียนรอ
กรอบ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 
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ ซ้ำศพซ้ำศพ
ช่วยทีสิ ใครบินต่อจากพี่ช่วยสะสมที
อ้าว